สวัสดีเจ้า พบกับช่องทอง ออนทัวร์ Channel เจ้า วันนี้จะปามาแอ่วสกายวอล์ควัดพระธาตุผาเงา ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเจียงฮายเจ้า บริเวณลานจอดรถภายในวัด ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆ เจ้า จอดรถได้นักขนาดเลยเจ้า บรรยากาศภายในวัดพระธาตุผาเงาดูสวยงามมากๆ เจ้า กว้างขวาง ร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่เยอะเจ้า ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นรถเพื่อไปผ่อวิวบนสกายวอล์คนะเจ้า เมื่อเฮามาถึงภายในวัด เฮาก็ไปซื้อตั๋ว ตรงจุดจำหน่ายบัตรรถนะเจ้า เสียค่าบริการคนละ 30 บาททั้งไปและกลับนะเจ้า เริ่มขายตั๋วตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงมะแลงนะเจ้า พอเฮาได้ตั๋วบัตรรถเสร็จ เฮาก็ไปเข้าแถว ต่อคิวกั๋นขึ้นรถนะเจ้า รถตี้จะปาเฮาขึ้นไปชมจุดสกายวอล์คน่าจะเป๋นรถสองแถวเจ้า บรรยากาศภายในวัดพระธาตุผาเงา ก็จะสวยงามกว้างขวางเจ้า ถ้าใผมาแอ่วเจียงฮายแนะนำเลยเจ้า วัดพระธาตุผาเงา เป๋นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเจียงฮาย ตี้เปิดใหม่เมื่อวันตี้ 27 ตุลาคม 2565 ตี้ผ่านมานี่เจ้า ตรงนี้ละเจ้าตี้เป๋นจุดจำหน่ายบัตรรถ รถสองแถวนี่ละเจ้าตี้จะพาเฮาขึ้นไปชมจุดสกายวอล์คเจ้า ทางวัดได้เตรียมรถไว้หลายคันเจ้า ก็เลยบ่ได้รอเมินเต้าใดเจ้า พอคนขึ้นรถเต็มก็ออกเลยนะเจ้า เส้นทางจากวัดไปถึงบนพระธาตุก็ประมาณ 3-5 นาทีได้เจ้า ระหว่างรถวิ่ง เฮาก็ชมความงดงามของธรรมชาติโดยรอบๆ เจ้า สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้เจ้า เป็นธรรมชาติมากเลย เยียะหื้อมีร่มเงาบ่ฮ้อนมากเกินไปเจ้า ใผตี้ชอบธรรมชาติก็แวะมาแอ่วมาชมได้นะเจ้า พอเฮามาถึงด้านบนตรงจุดจอดรถแล้ว เฮาก็เดินขึ้นไปนะเจ้า ซึ่งก็บ่ไก๋ มันทำหื้อเฮาเพลิดเพลินกับธรรมชาติ
สกายวอล์กดูดีกว่า นึ่ง บ่ไก๋ แต่ว่ามันเป๋นทางชัน ทางก็จะประมาณนี้เจ้า
เฮาก็เดินไปตรงจุดจำหน่ายตั๋วเข้าชมสกายวอล์คนะเจ้า ซึ่งค่าเข้าเพียงคนละ 40 บาทเต้าอั้นนะเจ้า ละอ่อนตี้สูงบ่เกิน 120 เซนติเมตรก็เข้าฟรีนะเจ้า มีริบบิ้นจำหน่ายตวยนะเจ้า เส้นละ 30 บาท มีทั้งหมดหกสีเจ้า ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความหมายของมันนะเจ้า ใผตี้จะซื้อครบหกสีก็ได้นะเจ้า ราคา 180 บาทเจ้า อันนี้คือความหมายของแต่ละสีนะเจ้า ว่าใผชอบความหมายแบบใด ก็เลือกสีได้ต๋ามชอบเลยนะเจ้า ถ้าเฮาซื้อเสร็จ เฮาก็เขียนจื้อนามสกุล แล้วก็นำไปผูกไว้กับราวทางเดินสกายวอล์คนะเจ้า ต๋ามความเชื่อเจ้า เชื่อกั๋นว่า ถ้าเอาไปผูกก็จะมีความสุข ความเจริญสมปรารถนาตี้ตั้งใจ๋ไว้นะเจ้า พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์เจ้า ใผตี้เป๋นสายบุญก็ยังสามารถขึ้นมากราบไหว้พระธาตุได้นะเจ้า ส่วนตรงนี้คือพระสยามภูมิทักษ์เดชเทวาธิราชเจ้า ทางเจ้าหน้าที่ก็นำปลอกหุ้มรองเท้าไว้หื้อเฮาใส่เพื่อป้องกันก๋านลื่นของรองเท้านะเจ้า และก็ป้องกันบ่หื้อกระจกเป๋นฮอยนะเจ้า เฮาก็มานั่งใส่ปลอกรองเท้าตรงนี้เลยนะเจ้า ก่อนเข้าไปชมวิวบนสกายวอล์ค เฮาก็มาอ่านข้อห้ามก่อนนะเจ้า เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เข้าได้บ่เกินรอบละ100คนนะเจ้า เมื่อเรามาถึงจุดสกายวอล์คแล้วเราก็จะเข้าไปชมความงดงามของวิวนะเจ้า บรรยากาศด้านในก็จะเห็นทิวทัศน์ เห็นวิวของแม่น้ำโขง และกับฝั่งประเทศลาวได้อย่างชัดเจนนะเจ้า เฮาก็นำโบริบบิ้นมาผูกตรงราวสกายวอล์คตรงนี้นะเจ้า แล้วก็อธิษฐาน ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเจ้า
ต้องเดิน
โยโย่ป้าเก๋เสียว
ป้าเก๋ถ้ากลัวดิเหยียบขอบ ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะเจ้าเอ้ย
ป้าเก๋ขอจับกันเด้อ
พอโคตรกลัวนะ เออ กลัวโอ้โห
ช่วยถอดรองเท้าคืนด้วยนะครับ
เสียวเหมือนกัน
เสียวเหมือนกันแหละ
เข้าไปกันไปถ่ายนะเอาไปถ่าย
มาเร็วๆถ่ายเหตุการณ์เร็ว
เจมอนไปถ่าย
มาเจ๊มาถ่ายเหตุการณ์
หนึ่งสองสามถอดแมส หนึ่งสองสามมันโยกจะได้ภูหาว
แม่นโยกยังฉุนจ้ายังไม่มาได้หรอ
ไปได้เลยโอเค
โยกอ่ะ
หนึ่ง สองสามอีกรอบหนึ่งนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ โอเค
ตาข้อสูงนี่ก่อน ตัวต่ำมากเลย
ถ้าพอตำนี่น่ากลัวเจ้า เนาะ
สูง
ต้องพอสูงๆเลยเจ้า
แกงน่าสื่อเนาะ
น่าสื่อเลยนั่นน่ะเดี๋ยวถ้าก้าวขากับขยักกันหน่อย นี่บรรยากาศรอบๆเจ้า เอาถ่ายก็ถ่ายก็ น่ากลัวขนาดเลย
ตั๋วของสกายวอล์คสร้างด้วยโครงสร้างที่เป็นโลหะ ความสูงประมาณตึก25จั้นได้นะเจ้า
ความสูงของมันเจ้าพอเถอะ
ทางเดินก็จะปูไปด้วยกระจกใสนะเจ้า พอทะลุลงไปอย่างชัดเจนนะเจ้า บนสกายวอล์คเขาก็สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมนะเจ้า มองเห็นวิวทิวทัศน์ 360 องศาเลยนะเจ้า
ขาสั่นพับพับพับอันนี้
ยังมีต้นพญาเสือโคร่งนะเจ้า หรือว่าซากุระเมืองไทยนะเจ้า ที่มีความงดงามอยู่บนสกายวอล์คเนี่ยคือเขาบ่มีความกลัวเลยนะเจ้า เพราะว่าต้นซากุระเนี่ยพอแล้วดึงดูดสายตานะเจ้า ความหวาดเสียวก็เลยบ่ค่อยมีเจ้าจุดตั้งสกายวอล์คสามารถมองหันทิวทัศน์ริมโขงฝั่งไทย แม่น้ำโขง และกับบ้านดอนสวรรค์ เมืองสันต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว และกับประเทศเมียนมาได้อย่างงดงามเจ้า สวัสดีแหมข้างหนึ่งเจ้า พบกับช่องทอง ออนทัวร์ Channel เจ้า วันนี้ปามาแอ่วสกายวอล์ควัดพระธาตุผาเงา เจียงแสนเจ้า เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ เห็นวิว 360 องศาเลยนะเจ้า ทิวทัศน์สวยงามมากเลย หันตั้งแยกนี่ก็เจ้า อันนี้สามแผ่นดินนะเจ้า ฝั่งไทย ลาว พม่านะเจ้า พอรอบๆเลยเจ้า ความงามของธรรมชาติ วิวสวยมากเลยเจ้า
พอเถอะ นี่จะเป็นต้นซากุระเจ้านี่
เอาต้นไม้เต็มไหม
ไป น่ากลัวขนาดเลยเจ้า ได้ เดี๋ยวเขาพอตาดีแต่
มีความรู้สึกว่ากระจกมัน
ใสๆน้อยแต่ก็บ่มีผลอย่างเพราะว่ากระจกมันหนา
ถ้ากลัวกะพอต้นพญาเสือโคร่งนะเจ้า
อืม
มันก็จะลดความหวาดเสียวลงน้อยเจ้า
อันนี้เขาจะออกมา คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วนะเจ้านี่ แดดกับแดดต้องใส่หมวกเลยเจ้าต้องเอาใส่หมวกเอาจ้องมาตัวเอาลมมาตัวเจ้า อันนี้จะเป็นซากุระปลอมอะ เป็นอย่างงามมุมนี่งามอะ นี่ก็จะเป็นจุดสกายวอล์กเหมือนกันต้นที่สอง ไหลเข้ามาเดี๋ยวเขาก็จะออกมาละ ทางเดินเชื่อมกันสองด้านนะเจ้ามีจะมีเข้าแล้วก็ออก คนละด้านเลยนะเจ้าถ่ายให้พอหำรอบหนึ่งเจ้าวิวสวยงามขนาดไหนเจ้า มองรอบเลย360องศาเจ้า ทางออกก็ต้องถอดปลอกสวมรองเท้าใส่ภาชนะที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้นะเจ้า อันนี้คนรอขึ้นสกายวอล์กกันเจ้า นี่แถวยาวเลยวันนี้เป็นวันหยุดเจ้าวัน อันนี้ตั้งหลุมนี่ก็จะมีขายของขายอย่างเจ้านี่ไอติมน้ำ นี่เขาก็จะลงไปแล้วเจ้า นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟเจ้า ร้านกาแฟของสวัสดิการสกายวอล์กของพระธาตุผาเงา ก็จะมีกล้วยปิ้ง หลาดน้ำกะทิมะพร้าว เป็นฮอทดอกลูกจิ้นย่าง หมอกกลัวเลยกะ ตัวกระมวนอยู่นะอันนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่
กล้าอย่างเนี้ย
กะ นี่จะเป็น ร้านสวัสดิการเป็นไฟชีฟอขนมปังปิ้งอันนี้ ร้านค่ะทางลงก็จะประมาณนี้เจ้าจิ้งจิ้ง ขากลับเขาก็เดินลงไปตรงจุดที่เขาลงรถเจ้า คนกำลังขึ้นมาเจ้า จะมีเจ้าหน้าที่ฮื้อต่อแถวกัน เพื่อรอขึ้นรถสองแถวรอบ่เมินเจ้า เพราะว่ารถขึ้นลงตลอดเวลามีการจัดระเบียบได้ดีมากเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาลองผ่อจากข้างล่างขึ้นข้างบนของสกายวอล์คเจ้า ดู สูงขนาดไหนเจ้า บรรยากาศสองข้างทางก็จะประมาณนี้เจ้า บ่ฮ้อนมากเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า ทริปตี้ประทับใจ๋ในก๋านมาชมสกายวอล์คแห่งแรก และก็แห่งเดียวของจังหวัดเชียงรายเจ้า อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาแอ่วเจ้า ว่าจะงดงามขนาดไหน เหมือนตี้ถ่ายหื้อผ่อก่อเจ้า คลิปหน้าจะปาไปแอ่วไหน ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า